น่าชื่นใจคือ พุทธบริษัทพุทธศาสนิกชนมากันมากมายนะครับเดี๋ยวเป็นงานสำคัญ และก็ทราบดีว่าการประชุมสมัชชาเนี่ยก็ประชุม เรื่องที่มีสาระมากมายหลายเรื่องด้วยกัน แผนของการพัฒนาพระธรรมทูตเป็นอย่างไรนะฮะเพราะว่าในที่สุดแล้ว ในภายหน้านอกจากวัดที่มีเป้าหมายสำคัญอยู่กับการดูแลให้ความอบอุ่นใจเป็นที่พักพิง ของพุทธศาสนิกชนนะฮะแล้วก็พุทธบริษัทนะ ก็ยัง คงต้องมองไปข้างหน้าถึงเรื่องของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้คนท้องถิ่นให้คนชาติต่างๆที่อยู่ในประเทศนี้ด้วยเพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้เมื่อบวกกันรวมกันแล้วก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความสมบูรณ์
ดีใจมากนะครับ แล้วก็ ชื่นชม ชุมชนไทยและพุทธศาสนิกชนทั้งหมดเลยนะครับ ในนครนิวยอร์กที่ได้ร่วมกันนะครับ วัดวชิรธรรมประทีปเป็นวัดที่เก่าแก่นะครับ อาจจะเรียกว่าเก่าแก่ที่สุดในนิวยอร์กหรือสหรัฐ แล้วก็ได้ย้ายที่ตั้งมาหลายรอบในที่สุดก็สามารถสร้างอุโบสถกันได้นะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจว่าคนไทยคนชาวพุทธเนี่ยได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างอุโบสถสำเร็จนะครับ ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายนะครับ
ครับก็เป็นความ
ไปรับพรก็ได้นะโยมนะ
ภูมิใจของชาวนิวยอร์กซึ่ง
เรียกว่า
หากตกบกพร่องอะไรผมในนามของชาวนิวยอร์กก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า
งานของเราจะสำเร็จได้ด้วยอาศัยความสามัคคี
ผู้คนมากมายอาจจะไม่ทั่วถึง
ไม่ใช่ธรรมดาโยม
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดทุกคนมาด้วยใจ
อุโบสถหลังงามอลังการตะการตานี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพกิตติโสพล
ความมุ่งหมายเดียวกันคือว่ามาอนุโมทนากับ โบสถ์ของวัดวชิรธรรมประทีปนะครับ ซึ่งก็ได้สร้างมาหลายปี
หลวงพ่อใหญ่ของเราได้นำพาคณะสัตยาญาติโยม
ผมมาอยู่ที่นี่ปีนี้เป็นปีที่ 3 ก็ได้มีส่วนช่วยกับชุมชนไทยในนิวยอร์ก
ได้ ร่วมด้วยช่วยกัน
ซึ่งได้ต่อสู้กันมาฟันฝ่าอุปสรรคกันมาหลายปีแล้วนะฮะโบสถ์หลังนี้
นะคนละไม้คนละมือกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาดังใจจง
ก็ ผมถือว่าผมมีบุญที่ได้มาร่วมบุญกับคนนิวยอร์ก
สามัคคีดีพร้อมน้อมทั้งกายอีกทั้งกายไม่ละความประสงค์
ได้สร้างโบสถ์ซึ่ง ในอดีตอยู่เมืองไทยเนี่ยไม่เคยนะครับมีโอกาสจะได้สร้างโบสถ์
คงไม่นานเสร็จไหว้ดังใจจง
มาอยู่นิวยอร์กเนี่ยได้มีโอกาสสร้างโบสถ์ก็ถือว่าเป็นบุญกุศล
ว่าทางตรงเพราะยึดหลักสามัคคี
ก็ไม่ใช่ง่ายที่จะได้สร้างโบสถ์นะครับในยุคสมัยนี้ก็ถือว่าเป็นกุศลครั้งใหญ่ผมก็ขออนุโมทนา
วัดก็ดีมีหลักฐานสมทางจัด
ขอให้กุศลผลบุญนี้ช่วยให้ชาวไทยในนิวยอร์กมีความและใกล้เคียงนะและทุกๆที่มีความเจริญก้าวหน้ามีความเจริญรุ่งเรือง
แล้วพระเณรในวัดก็ช่วยกันเป็นฐานสอง แล้วญาติโยม ก็ช่วยกันเป็นฐานรอง
ทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับตลอดไปครับ
แล้วทั้งสอง บ้านกับวัด
ค่ะวันนี้ก็ได้เห็นว่ามันเป็นจริงขึ้นมาก็ปลื้มใจจนบอกไม่ถูกเลยละค่ะแต่ว่าดิฉันก็ นอกจากความภูมิใจส่วนตัวแล้วก็ยังภูมิใจในสังคม community ไทย ซึ่งช่วยเรามาตลอดนะคะแล้วก็ support เรามาตลอด เพราะว่างานอย่างนี้เราก็ทำคนเดียวไม่ได้ค่ะมีคนร่วมงานเยอะมากค่ะ ซึ่งก็จะกล่าวชื่อโดยทั้งหมดก็คงเป็นไปไม่ได้ค่ะ เรียกว่าชาวนิวยอร์กเราและรัฐใกล้เคียงเนี่ยก็มีใจเป็นกุศล แล้วก็ได้ช่วยงานวัดนี้ตลอดมาทั้งๆที่ล้มลุกคลุกคลานทุกคนก็ให้กำลังใจนะคะแล้วก็ support เพราะฉะนั้นงานนี้สำเร็จได้เห็นเป็นรูปธรรมมาอย่างนี้ก็ดีใจมากค่ะ บอกไม่ถูก
ก็รู้สึกว่าขอบคุณสิ่งดีๆนะคะ ซึ่งทำให้มีวันนี้มีโบสถ์นะคะ ซึ่งจะเป็น พุทธสถานให้เยาวชนไทย generation ลดหลั่นลงไปทั่วๆลูกหลานเราเนี่ยได้รู้จักนะคะ มีสิ่งที่ยึดมั่น นะคะ ยังไงก็ ภูมิใจมากเลยค่ะ ก็ขอ
<laughs> รู้สึกดีใจฮะที่เห็น วัดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ก็รู้สึกดีใจแล้วก็คนก็มาจากทั่วไปหมดฮะทั้งต่างประเทศก็มาที่นี่ด้วยก็ ยินดีด้วยดีใจด้วยฮะ
รู้สึกดีใจมาก ๆ แล้วก็ภูมิใจเหลือเกินที่ว่า นิวยอร์กเนี่ยเราได้วัดมาด้วยความอุตสาหะและภาคเพียรมาเป็นเวลา
วัดนี่เหรอคะยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ตอนนี้วัดสำเร็จแล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็เราจะได้มีวัดของเรา ซึ่งมีโบสถ์ที่ใหญ่โตสวยงามนะคะ ร่วมกับคนทุกคนร่วมมือกันทั้งนั้นเลย แล้วก็ขอให้ทุกคนที่ร่วมกันนะคะ มีความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ
มีความสุขค่ะดีใจที่นิวยอร์กสักครั้งหนึ่งได้เป็นเจ้าภาพ ประชุมสงฆ์ฝังลูกนิมิตทุกอย่างพร้อมกันค่ะ